สวัสดีครับ กัน กันตถาวรนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีจาก The Icon Group มาแจ้งให้กับพวกคุณได้ทราบกันครับ เรากำลังจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Boom D-Nax Forever Young Forever Wealth ครับ และเรากำลังหาผู้ก่อตั้งร่วม หรือว่า Founder ร่วมกันนะครับสำหรับคนที่เป็น dealer อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เปิดบิล Boom D-Nax 300 ชิ้นเท่านั้น และสำหรับคนใหม่ครับ เปิดบิล Boom D-Nax 525 ชิ้นครับ สิทธิพิเศษที่คุณกำลังจะได้รับนั่นก็คือได้กำไรเพิ่มเติมครับ อีกชิ้นละ 10 บาท เราจึงเรียกพวกคุณว่าเป็น founder ร่วมกันนะครับ หรือว่าผู้ก่อตั้งผลิตภัณฑ์ใหม่ร่วมกันนั่นเอง และที่สำคัญครับ ได้ตลอดไป ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ เช่นสมมติปีนี้ไม่ว่าสินค้า Boom D-Nax จะขายได้กี่ชิ้นก็แล้วแต่ คุณจะได้กำไรเพิ่มเติมในส่วนนี้อีกชิ้นละ 10 บาท และในปีต่อ ๆ ไปครับ เพียงแค่คุณซื้อผลิตภัณฑ์ Boom D-Nax 1 ชิ้นเท่านั้น แต่ต้องซื้อในระบบนะครับ คุณก็จะได้กำไรในส่วนนี้ในทุกๆ ปีตลอดไป และนี่คือโปรโมชั่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีของ The Icon Group แล้วครับ หมดเขตวันที่ 10 ธันวาคมนี้เท่านั้น รีบตัดสินใจได้เลยครับ